คนใส่ชุดครุยเพื่อไปต่อ แต่บางคนแค่ใส่ใจเพื่ออยู่ให้รอด แอลลูกป้าแอนใส่ชุดครุย เดินเข้ามาร้านโจ๊กอย่างมั่นใจ ว้าว พี่นุ่นยังขายโจ๊กอยู่เหรอคะ ทำไมพี่ไม่รู้จักพัฒนา มันดูโลคอลจังเลย ใช่จ้า ยังขายโจ๊กเหมือนเดิม ถึงแม้จะดูโลคอลแต่ก็อร่อยแล้วก็ขายได้นะแอล พอป้าแอนได้ยินแบบนั้นมายืนข้างๆ ลูกสาวและขิงต่อ แอลนี่เรียนถึงอินเตอร์เลยนะ จบแล้วก็จะบินไปทำงานที่เซี่ยงไฮ้ทันทีเลย และเงินเดือนไม่ต้องพูดถึง เยอะกว่าใครในซอยนี้แน่นอน พอนุ่นโดนแซะแบบนั้นก็ได้แต่นิ่ง และก้มมองโจ๊กในหม้อแต่ก็ไม่ตอบ ฉันฝันว่าอยากใส่ชุดครุย แต่ชีวิตไม่ปล่อยให้ฉันได้ใส่ และก็ไม่มีใครถามเลยว่าฉันเจ็บแค่ไหน เวลาที่ต้องเลือกความเป็นแม่แทนความฝัน ทุกคนต่างบอกว่าชีวิตของหนูมันจบแล้ว แต่ไม่มีใครถามเลยว่าหนูยังสู้ต่อได้ไหม ในวันที่โลกหันหลังให้เรา แต่ก็ยังมีใครบางคนที่ยิ้มให้เราอยู่ตรงนี้ ลุงลูกค้าประจำมองหน้านุ่นและพูดขึ้นมา รู้ไหมนุ่น คนเรียนจบเยอะก็จริง แต่คนที่ทำงานเป็น คนที่ไม่ท้อกลางทางน่ะ มันหายากกว่าเยอะเลยนะ พอนุ่นได้ยินแบบนั้นมานั่งข้างๆ ลุงแล้วพูดว่า ลุงคิดว่าคนอย่างหนูอะจะมีวันดีๆ กับเขาบ้างไหม ลุงยิ้มแล้วตอบกลับ วันดีๆ ไม่ได้รออยู่ที่ปลายปริญญาหรอกลูก แต่มันอยู่ที่มือเราต่างหาก